ผมไม่ไหวอะเค็ม มันไม่ใช่เค็มขม
อ๋อมันหวานมันขมใช่ไหมเอามา
น้ำตาลไหมอ่ะ
ปิดกันสิเดี๋ยวหมดขึ้น
เรา
อ่ะปิดนะ
ตอนนี้นะคะมดทั้งเมืองเลย มดทั้งเมืองที่สวนสาธารณะนี้
อืม อืม
ได้บินตามไม่ใช่ มันพับไงวะ อย่างนี้หรอ
อืม
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
Oh my God.
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับตอยกับกล้วยอีกครั้งครับกับรายการเชิร์ฟจาก
สวัสดีครับ
The Coup Channel แหมแล้วก็กลับมานั่งบนฝาท้ายรถยนต์อีกครั้งนะจ๊ะวันนี้ ช่วงนี้มันดูเหมือนกับแบบว่าตลาดรถยนต์เก๋งในเมืองไทยอ่ะมันมีเครื่องยนต์ดีเซลที่ มากขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะโดยเฉพาะรถยนต์พรีเมียมอ่ะ
คือตลาดรถยนต์ premium compact car จากค่ายยุโรปที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลณปัจจุบันนี้ในประเทศไทยก็
อืม
ต้องบอกว่าได้รับความนิยมมากขึ้นแล้วก็ขายดีกันมากเหตุผลหนึ่งก็มาจากการที่ว่าเทคโนโลยีมันดีใช่ไหม่ทำให้ประหยัดน้ำมันใช่ไหมแก
อืม ใช ใช่ ใช
อัตราเร่งดีใช่ไหม
่ อัตราเร่งดีประหยัดน้ำมัน
ที่สำคัญเรื่องของการขับขี่ก็แน่นอนว่ารถยุโรปมันก็ต้องขับขี่ดีอยู่แล้ว
แน่นหนึบอยู่แล้วเนาะซึ่งผลความดีความชอบเนี่ยนอกจากเครื่องยนต์ดีเซลมันจะดีแล้วด้วยเนี่ยต้องยกความดีความชอบให้เหล่าผู้บริหารนะคะที่มีวิสัยทัศน์ที่เล็งเห็นว่าในเมื่อคนยุโรปเนี่ยมีความนิยมและฮิตกันขนาดนี้แล้วเนี่ยคนไทยก็น่าจะฮิตตามไปด้วยเหมือนกัน
ใช่
เรียกว่าตามเทรนด์
ถูกต้อง และที่สำคัญก็คือมันได้ผลในประเทศไทยเนื่องจากว่าถ้าเทียบกันในเรื่องของราคาน้ำมันดีเซล
ใช่ อืมอืมอืม
ก็ ถูกกว่าราคาน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ 91 95เบนซิน91เบนซิน95คือถูกกว่าหมดถูกไหมพอมีรถยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลมาปุ๊บราคาน้ำมันถูกกว่าประหยัดน้ำมันกว่าก็เท่ากับว่า
ใช่ เอา เอาค่าใช้จ่ายก็น้อยลงไปเลยอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
ค่าใช้จ่าย ระยะทาง1กิโลเมตรที่คิดออกมาเป็นจำนวนบาทแล้วเนี่ยก็จะถูกกว่าน้ำมันเบนซินถูกไหม
เออ ใช่ซึ่งมันเป็นที่มาของวันนี้ว่าเราพาใครมาแกแขกรับเชิญในวันนี้
ไม่ใช่ใครอื่นไกลเลย คือวันนี้เราเนี่ยพาคนคนนี้มาเพราะว่าเราอยากจะสัมผัสเขามาตั้งนานแล้วนั่นก็คือ BMW 320d F30 รุ่นใหม่ล่าสุดจาก BMW Thailand ต้องขอบพระคุณพี่ใหม่มากนะฮะ
Like a bullet, me drum drum like a drum nine buggy. I love it when you dive head first if you wanna sing to my body, hold me tight, Mr. Lover. I love it when you do it like I do it like I say. Keep it up, boy, we can do this all day. You my heart, my Miss Trophy. Never find nobody that will do it this way. Hold me down, beat it like a bullet.
เราก็อยากจะให้คุณผู้ชม ได้เห็นจริงๆว่ารถคันนี้มันมีอะไรที่พิเศษใช่ไหมแก
คือจริงๆแล้วซีรีส์3สำหรับเราสองคนเนี่ยมันก็เป็นรถยนต์ที่แบบเป็นรถยนต์หนึ่งในรถยนต์ในฝันนะเนาะเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นรถยนต์ compact BM character รถก็แบบว่าดูกระฉับกระเฉงอะไรอย่างนี้เราก็เลยอยากจะนำให้คุณผู้อ่านเนี่ยได้รู้ซึ้งถึง F30 บ้างว่าตัวถังใหม่เป็นยังไงกันบ้างอ่ะตากล้อง เลิกนั่งได้ละลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นมา
เห็นนั่งมาตั้งนานละ BMW เป็นรถยนต์คันเป็นแบรนด์หนึ่งที่เรารู้สึกชอบใจตรงที่ว่าเขาไม่เคยเปลี่ยนธีมการออกแบบแบบพลิกโฉมอะไรขนาดนั้นเลยเขาจะมีแต่การแบบ
คือ
develop ไปเรื่อย
อ่าฮะ ใช่คือเปลี่ยนแต่ค่อยๆเปลี่ยนทีละนิดเพื่อให้
ๆคนไม่ตกกระจกตกกระใจอ่ะ
ผู้บริโภค ไม่ตกใจแล้วก็ค่อยๆซึมซาบไปใช่ไหมแกเช่นเดียวกับ
ใช่
F30 นี้เป็นต้นคือครั้งแรกที่เราสองคนเห็นภาพใช่ไหม
เห็นภาพตั้งแต่ spy shot อะตอนนู้นน่ะ
ตอนนั้นแกมีความรู้สึกว่าอะไรบ้าง
เรามีความรู้สึกว่าด้านหน้ากับด้านท้ายเนี่ยมันเอาแบบสไตล์มาจาก F10 ใช่ป่ะซีรีส์ 5 F10 แต่ด้านข้างอ่ะมันเหมือนเอา E46 อ่ะซีรีส์3เมื่อ2รุ่นที่แล้วอ่ะเอามาปรับเส้นใหม่ทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกอยู่เวลาขับรถตัวเองขับผ่านแล้วเจอนี่บนถนนแล้วมองข้างแล้วอุ๊ย เหมือน E46 เลยอะแต่ก็ขับผ่านไปแต่หน้านางจะหักกว่าหน่อยนึง
คือที่แกพูดมาก็ถูกนะคือเห็นด้วยอย่างหนึ่งว่ามันเหมือนเป็นการเอารถยนต์ BMW หลายๆรุ่นนะมาผสมผสานกัน
ยำกันหมดเลย
ออกมาเป็นคันนี้แต่ออกมาแล้วดูดี
ดูดีมากคือดูแบบดูไม่เชยยังดูทันสมัยแล้วก็ดูแบบ ดู fresh เขาเรียกว่าอะไรดูวัยรุ่นอ่ะ
ความพิเศษของมันเนี่ยก็คืออยู่ที่ไฟหน้านะฮะเป็น BMW น่าจะรุ่นแรกเลยมั้งที่
ใช่ ใช
ทำติ่งไฟ่หน้ายื่นมาติดกับกระจังหน้าใช่ไหมแก
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็น styling language อันใหม่ของ BMW ก็คือการเชื่อมต่อไฟหน้าเข้ากับกระจังหน้าไตคู่ของเขา โดยเฉพาะซีรีส์3รุ่น F30 นี่เนี่ยมี3ลายให้เลือกกันเลยไม่ว่าจะเป็น
ก็คือ Luxury Line Modern Line แล้วก็คันนี้นะครับจะเป็น Sport Line
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยรายละเอียดแต่ละลายเราก็เคยพูดกันมาตั้งแต่ในงานมอเตอร์โชว์เลยพูดกันนี้แล้วแหละก็ลองไปดูกันได้นะว่าแต่ละลายมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง ไปไปไปเข้าไปเลยรีบเข้าไปเลย ขึ้นค่าตัวยังจะมาแกล้ง พิธีกร จะฟ้องคุณจิมมี่ให้หมดเลยนะเนี่ยเขียนรายงาน report
จะเขียน report ส่งคุณจิมมี่แล้วคิดว่าเขาจะช่วยได้เหรอ
พี่จิมมี่ก็จะจิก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 หมายความว่าพูดจาจิกนะไม่ใช่ใช้ปากจิก
อ๋อ ความพิเศษของภายในก็เมื่อกี้นะฮะ อย่างที่ว่าก็คือว่าจะมีการใช้เป็น piano black
วัสดุ piano black ตรงนี้
ใช่ปะแล้วก็มีการเดินแถบสีแดงด้านล่าง
แถบสีแดงให้ความสปอร์ตรู้สึกสปอร์ตมาก พร้อมกับพวงมาลัยทรงสปอร์ตแต่ว่าพวงมาลัยนี้เนี่ยมันจะอยู่ทั้ง 3 ลายเลย แล้วก็อุปกรณ์มาตรฐานของซีรีส์
ใช่
3 F30 เลยเนี่ยก็คือมี iDrive จอที่ กล้วยบอกว่าเหมือน iPad หั่นครึ่ง
หักครึ่ง เอา iPad มาผ่าครึ่งนะฮะ
ทุกรุ่น
ก็จะออก
แต่เราชอบตรงนี้เพราะว่าหน้าจอมัน wide screen มากเลย แล้วก็มีวิทยุพร้อมช่องต่อ
ใช่
USB AUX Media In CD FM AM ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากจะได้ยินจากหูเนี่ย ก็สามารถเล่นได้หมดเลย
คือระบบความบันเทิง
ยกเว้นร้องเพลงสด
ของรถคันนี้มีครบ
ใช
หมดทุกอย่าง
่
ขอพูดถึงระบบ Idling Stop นิดนึงก็คือว่ามันจะทำงานทุกๆ
ได้ค่ะ
ครั้งก็เวลาแบบติดไฟแดงอะไรเงี้ยเครื่องมันก็จะดับปกติใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าหากว่ารำคาญก็ทาง BM มีปุ่มปิดระบบนี้มาให้ด้วยเช่นกัน
ซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นรถยนต์ รุ่นแรกที่เห็นเลยว่าแบบปุ่มปิดมันอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ มาตรวัดตรงนี้เนี่ย ที่มีการเปลี่ยนให้เป็นคล้ายๆรูปแบบของซีรีส์7และซีรีส์5แล้วก็คือมีการผนวกเอาจอวงกลมเข็มแบบปกติเข้ากับ จอ LCD ข้างล่างตรงนี้ซึ่ง information ทุกอย่างเนี่ยก็จะครบแล้วก็ชัดเจนมากขึ้น
สำหรับ 320D ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2,000 cc Twin Turbo 184 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 380 นิวตันเมตร พ่วงเข้ากับเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะจาก ZF
บล็อกเอ้ยเกียร์เนี่ยบล็อกเดียวกันกับซีรีส์ 5 F10 เลยเนาะรู้สึกว่า
ใช่ 520D ก็คือใช้เครื่องเดียวกัน
นี่ แล้ว iDrive เขาก็มีด้วยจ้า Vehicle Information ใช่ไหมเราก็ไปดูนี่เลย Sport Display จะมาดูซิว่าเราจะใช้แรงม้าและแรงบิดแต่ละรอบกันเท่าไหร่ yeah
Yeah.
ซีรีส์3รุ่นนี้เนี่ย มันก็มีการให้ปรับโหมดเหมือนซีรีส์5ได้เลยนะว่าจะ Sport Comfort หรือว่า Eco ในตอนนี้นี่เราอยู่ที่โหมด
ตอนนี้เราอยู่ Comfort
Comfort
เดี๋ยวนะ มันจะมี Eco Pro มี Comfort มี Sport แล้วก็ Sport Plus Eco Pro นะฮะ Eco Pro ก็จะเป็นการ เรียกว่าอะไร ควบคุมการเปิดปิดของลิ้นปี่ผีเสื้อให้เหมาะสมกับการขับขี่
เออ
แล้วก็ให้แบบว่ามีการฉีดสารน้ำมันน้อย รวมไปถึงการควบคุมระบบปรับอากาศด้วยใช่ไหมแก
ให้มันแบบว่าประหยัดน้ำมันมากขึ
ให้มันประหยัดน้ำมันมากขึ้น
้น สปอร์ตดีกว่า ฉันยังอยากให้ ESP ช่วยชีวิตฉันอยู่
<laughs> Sport Plus ESP จะไม่ทำงานใช่ไหมคือเพื่อแบบให้แบบท้ายออกแบบปัด
อืม
อะไรอย่างนี้เลย
คือถ้าเทียบกับ E90 เนี่ย มันก็มีความที่แบบ คล้ายคลึงกันนะ แต่พอรู้สึกว่า 320D รุ่นเนี้ย
อืม
มันแบบ เฮ้ย มันขับมันแบบสุขุมมากขึ้นอ่ะ
มันแบบสุด
อธิบายไม่ถูก
มันไม่ได้กระชากแบบรุ่นที่แล้วงั้นเหรอ
เอ อ แต่คือมันก็ขับมันเหมือนเดิมนะ แต่แบบเหมือนกับแบบ เฮ้ยเขาเหมือนกับซีรีส์3เขาโตเป็นหนุ่มมากขึ้นอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเริ่ม
คือมีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
เอออะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังขับสนุกเหมือนเดิมก็ยังมีความขี้เล่นความสนุกสนานของเขาต่อไป ซึ่งเวลาขับรถคันนี้เนี่ยเท้าต้องเนียนๆนะฮะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็กระโชกโฮกฮากคนนั่งก็อ้วกแตกอ้วกแตกกันพอดี เพราะว่าแรงบิดเยอะมาก เป็นรถสี่ประตูที่ดูน่ากลัวนะ เพราะว่านางตอบโจทย์ได้หมดเลยอะ
เฮ้ยฉันเกิดความคิดได้อย่างนี้หรือปะ
ที่รายการ ว่า
ฉันเคยอยากรู้ว่าถ้าเอาเครื่องกับเกียร์ของ BM แบบอย่างเงี้ยเอาไปไว้ในรถกระบะ
เออ
ที่มันไข่ในบ้านเรามันจะเป็นยังไงวะ
ฉันว่ามีแหกโค้งกันบ้างอะ เพราะเครื่องกับเกียร์นางแรงแล้วช่วงล่างรถกระบะอาจจะรองรับไม่ได้อะไรอย่างนี้
เรารับกับเครื่องยนต์นี้ไม่ได้ใช่ไหม
เออ
โอเคปะตอนนี้เราอยู่ในโหมดสปอร์ตแล้วแบบที่แกตรงนี้มาเมื่อกี้
โอ้ย เมื่อกี้เหมือนแบบ warp เวลาเลยอะ
คือต้องบอกว่าคุณงามความดีของ เครื่องยนต์ดีเซลของ BMW เนี่ยก็ยังมีอยู่เยอะมากเพราะว่าเมื่อกี้เหยียบแบบก็แบบปุ๊บอย่างนี้เลยนะแก
อืม บางทีอะเหยียบยังไม่ได้เต็มคันเร่งเลยนะแรงก็มาจนต้องถอนแล้วกลัว
แค่ครึ่งคันเร่งมันก็แบบพาเราไปได้แบบว่าอย่างง่ายดายละ
เออ ที่สำคัญนะเครื่องยนต์บล็อกนี้เนี่ยคุณจิมมี่ไปทดสอบมาแล้ว
อือฮึ อ่า
ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ระดับ 20 กิโลเมตรต่อลิตรอะ
20.58 กิโลเมตรต่อลิตรมั้ง
ประหยัดมากกว่าอีโคคาร์ในเมืองไทยนะ
เออ
ที่คุณจิมมี่จริงๆเพราะว่าพวกนิสสันมาร์ชพวกอะไรอย่างเงี้ยได้แค่17 18อ่ะนิสสันเอ้ยมิซูบิชิมิราจอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
เออถูกถูก 18 เออ เออใช่
นี่20อ่ะเกินหน้าอีโคคาร์อีกอ่ะ
รุนแรงแก
แต่คันนี้คันเดียวซื้ออีโคคาร์ได้6คันอะไรอย่างงี้นะ
หืม คือจะบอกว่าช่วงล่างอ่ะมันเป็นช่วงล่างที่ถูกปรับให้มันนุ่มลงกว่าเดิม
เออใช่ไหมใช่ไหม
ปรับให้นุ่มลงกว่าเดิมเพราะว่ารุ่นที่แล้วเนี่ยคือออกแนวแบบแข็ง แข็งเลย
ดูแบบแนวแบบวัยรุ่นอ่ะวัยรุ่นมาก
ใช่คือรุ่น E90 เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าแข็งไปเลยแต่ว่าพอมาเป็น F30 ปุ๊บเนี่ยมันถูกปรับให้แบบมีความนุ่มสบายมากขึ้นขับแล้วคือไม่เหนื่อยมากเหมือนรุ่นที่แล้วเพราะว่า
อืม บางทีเราบางทีเหนื่อยจริงๆนะ
เออรุ่นที่แล้วขับแล้วเหนื่อยใช่ไหมแกรู้สึกใช่ไหม
คือแบบว่าโอ้ย มันเร้าใจเลยไปหมดเลยอะ และนี่คือ BMW Series 3 Model Change ใหม่ล่าสุดเลยกับเครื่องยนต์ดีเซล 2,000 ซีซี
ก็ยังไม่ทิ้งลายความเป็น BMW ดั้งเดิมไปขับสนุกเปลี่ยนน้ำมันแรงอยู่ครบหมดทุกอย่าง
ใช่ เรียกได้ว่าก็ยังเป็นลูกรักของ BMW ที่แบบ เพียบพร้อมแล้วก็ครบดูเป็นแบบ เออเราก็ยังรักเขาเหมือนเดิม วันนี้เราก็พามารู้จักเขาระดับหนึ่งไปแล้วล่ะ
และสำหรับรายการเชิร์ฟวันนี้กับกล้วยและตอยนะครับกับ BMW F30 ก็จะต้องขอลาคุณผู้ชมกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันคราวหน้า
ใช่ ขอลากันไปก่อนแล้ว ใช่แล้วครับ
จะมีอะไรกันให้ดู
ติดตามกันได้วันนี้ไปแล้วก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ทำไมวันนี้ก็ลืมพูดวะ
แบ่งกันบ้าง
อ๋ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์
แชร์
Subscribe ด้วยนะครับผม
Oh my God.
ระวังทำตากล้องหัวโขกนะแก
เออนั่นน่ะสิเสียวอยู่
คาดเข็มขัดก่อนดีกว่ามา
พร้อมแล้วใช่ไหม อ่ะ
เดี๋ยวคาดให้นะ
คัดเบลให้นางหน่อย
อุ้ยตายแล้วโอ๊ยฉันไม่ได้จะลวนลามนะ อย่าเข้าใจฉันผิด โอ๊ย
แต่ในใจแกคิดใช่ไหมล่ะ
โอ้โอ๊ย ไม่คิดหรอก
ทำอะไรกันก็ไม่รู้สองคนเนี่ย